สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีหลัก 10 2 สูตรเทียบชนนะครับชนกันที่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็หลักหน่วย 2 สูตรเทียบชนชนกันที่ตัวเดียวนะครับจับคู่ชุดก็ชุดเดียวนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับเป็นสูตร2ตัวล่าง ส่วนจะมาไม่มาอันนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับหลัก10เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับ สถิติก็เข้ามาก็ถือว่ายังเป็นสูตรระยะสั้นอยู่นะครับ เข้ามา 5 งวดนะครับ5งวดล่าสุด งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก38นะครับ ก็ชนกันที่เลข3นะครับตัวเดียว ชนกันที่เลข6นะครับออก61ชนกันที่เลข2นะครับ ตัวเดียวนะครับออก21ชนกันที่เลข5นะครับตัวเดียวออก51ชนกันที่เลข2นะครับตัวเดียวออก23เป็นสูตรใหม่ระยะสั้นนะครับเรามาดูสูตรนะครับ งวดแรก0บวก0บวก3บวก0ได้3นะครับตัวแรกลบ1นะครับแล้วก็บวก2 3 2 4นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3 6 5 7นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6 2 1 3นะครับออก2 1 6 5 7นะครับออก51ของงวดที่ผ่านมา2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก3เป็น12ลบ1ได้1บวก2ได้3 2 1 3นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ7บวก7เป็น14 14บวก2เป็น16 16บวก4เป็น20นะครับได้เลข0ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ9 9บวก2เป็น11นะครับได้เลข1 1กพ68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็น หลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ล่าง ก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชน งวดแรก3บวก0บวก0ได้3สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้ม3 6 9นะครับ3ตัวเหมือนกัน ออก38นะครับเลข3เข้ามา บวกกันแล้วนะครับ6 9 2กับผลรางวัลที่ออก6 1เลข6นะครับเข้ามา บวกกันแล้วใน6นะครับ6 9 2กับผลรางวัลที่ออก2 1นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วนะครับได้25 5 8 1กับผลรางวัลที่ออก51นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข5นะครับหลัก10 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9เพิ่มไป3แต้มเป็น12 12เพิ่ม3เป็น15เอาตัวท้าย9 2 5กับรางวัลที่ออก2 3เลข2นะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันของงวดนี้0บวก4บวก4ได้เลข8เพิ่มไป3แต้มเป็น11 11เพิ่ม3เป็น14 1กค68 814จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10ล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับ มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ระหว่าง2สูตรนะครับ ตัวเดียวที่ชนก็คือเลข1นะครับ หลัก 10นะครับ ชนกันที่เลข1นะครับ1กพ.68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็มองว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับงวดนี้เลข1นะครับ จะมาไม่มานะครับก็ลอง วิเคราะห์ดูนะครับเรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเทียบชนกัน2สูตรสถิติของทั้ง2สูตรเข้ามาจากงวดที่ออก28นะครับ สูตรนี้มีผิด1งวดนะครับสูตรนี้มีผิด1งวด ตัวชนก็จะผิด1งวดนะครับเทียบชนจากงวดที่ออก28นะครับสถิติเท่ากันนะครับทั้ง2สูตรเข้ามาพร้อมกันเดี๋ยว คร่าวๆแล้วกันนะครับ หลักหน่วยนะครับเลข8ชนกัน3ตัวออก94 4 6 7นะครับเลข7เข้ามา902นะครับเลข9เข้ามา งวดนี้ผิดนะครับ ชนกัน2ตัว2กับ3นะครับเลข2เข้ามา ชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับออก38ชนกัน1 3 4นะครับออก6 1ชนกัน0กับ1นะครับออก2 1ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับออก5 1ของงวดที่ผ่านมาถ้า2สูตรนี้มาชนกันจะชนกันอยู่3ตัวนะครับ0 2 3กับผลรางวัลที่ออก2 3นะครับ หลักหน่วยนะครับเลข3อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเทียบชนกันนะครับสูตรนะครับ คร่าวๆนะครับ2บวก8เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก0เป็น12สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้ม2 5 8 1 4นะครับ5ตัวนะครับสูตรนี้ หลักหน่วย ล่างนะครับเลข8 5 8 1 4 7 9 4นะครับผลรางวัลที่ออก47036นะครับเลข7เข้ามา03692เลข9เข้ามา งวดนี้ผิดนะครับ03692นะครับออก32 25814นะครับออก38 14703นะครับ61 81470นะครับออก21 58147นะครับออก51 ของงวดที่ผ่านมานะครับบวกกันแล้วได้20 0 3 6 9 2นะครับกับรางวัลที่ออก2 3หลักหน่วยนะครับเลข3อันนี้เป็นสถิตินะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามา6งวดนะครับสูตรนี้ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ1บวก8เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก4เป็น21นะครับได้เลข1เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น4 7 0 3 1กพ68นะครับ รอลุ้นจะมีมาหรือไม่นะครับเราจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชน สถิติเท่ากันนะครับสูตรนี้เป็นตัวเลข4ตัวนะครับ งวดแรกนะครับบวกกันแล้วได้9ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ8 8บวก2เป็น10เอาตัวท้ายก็คือเลข0 0บวก1ได้1นะครับ4ตัวทั้งหมด รางวัลที่ออก28นะครับเลข8เข้ามา บวกกันแล้วนะครับ5 4 6 7นะครับ6 9 4 5 4 6 7นะครับออก3 7 0 9 1 2นะครับออก59 9801นะครับออก00 3245ออก32 7689นะครับออก38 2134นะครับ61 1023นะครับออก21 1023นะครับออก51ก็ของงวดที่ผ่านมา2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น11 1023กับผลรางวัลที่ออก23นะครับ เลข3นะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเป็นตัวเลข4ตัว สถิติเข้ามาก็2 4 6 8 11งวดติดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่จะมาลุ้นกัน ของงวดนี้7บวก7เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก4เป็น27นะครับได้เลข7ตัวแรกลบ1นะครับ เหลือ6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9 1 กพ68นะครับ รอดูนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรใหม่หลักหน่วยล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยของเลขท้าย ครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวเดียวที่ชนนะครับก็คือเลข7เลข6เลข8เลข9ไม่มีนะครับ งวดนี้ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียวเพียวๆจะมาไหม1กพ68นะครับ คุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ หลัก10ตัวเดียวก็คือเลข1นะครับหลักหน่วยตัวเดียวก็คือ เลข7นะครับ จับคู่ก็ชุดเดียวนะครับ1 7จะมาไม่มานะครับ1กุมภารอลุ้นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับจริงๆก็ยังมีสูตรที่เหลืออีกก็มีนะครับแต่ว่าก็มองว่าก็พอสมควรนะครับกับ การที่จะรวบรวมสรุปนะครับในคลิปต่อไปก็จะสรุปล่างให้ก่อนนะครับส่วนเลขบนก็ค่อยมาว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ